สวัสดีคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้เนี่ยผมเห็นมาตอนหัวค่ำอ่ะเห็นยายยังมีขนมเต็มตะกร้าอยู่เลยอ่ะ
ก็พอดีไปนั่งเขาเอาแป๊บเดียวหมดชั่วโมงเดียวหมด
อ๋อวันนี้ขายดีเหรอ
วันนี้ขายดีวันเสาร์
โอ้นี่เห็นเหลือแต่ตะกร้าเปล่านะเนี่ย
จ้าเราได้ตะกร้าเปล่า
แล้วเป็นไงคุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
69
69มาขายอย่างนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยก็สู้เพราะว่าเรามันเงินน้อยความรู้น้อยเราสู้
แล้วขายหมดนี่ขายดีเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยวันเนี้ย
ได้500
อ๋อก็พอได้กินเนาะ
จ้า
แล้วเอาเงินไปทำอะไรยาย
ก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว แล้วเอาไปทำบุญบ้างแค่นั้นแหละ แล้วไปทำบุญนิดๆหน่อยๆ
ก็ได้เงินเอาเงินเหลือก็ทำบุญได้บ้าง
จ้า
เนาะซื้อหยูกซื้อยา
จ้า
โอ้แล้วมาขายทุกวันเหรอยาย
เพิ่งเริ่มมาขายได้2 เดือน
อ๋อ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณยายนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า